เอาทำไมไม่ถ่ายล่ะ
ลืม นี่ สวนมะม่วง จะไปกินเกสรมะม่วงตัวมิ่มรังมิ่ม ไม่ใช่ผึ้งเป็นรังมิ่ม ไม่ต่อย ไม่มีพิษ
เฮ้ยอย่าว่าเด้อ
ฮะ มีอยู่ ไม่ต่อย
เขาไม่ให้พูด
บอก เขาไม่พูด ไปช้าๆ ไปอย่างนิ่งๆ
ใกล้จะห่างแล้วห่างแล้ว เอ้ยเอาไป
ไม่รู้หน้าได้ถ่ายรู้หน้าเจมส์นะ
อืมไม่ได้หรอก ไป มันสีห่างแล้วมันจีเบิด มันจะหมดฤดูมันแล้ว เดี๋ยวมันมีรังผึ้งอยู่ไม่กล้าไปเอา
ใกล้หมดฤดูมันแล้ว
หัวน้ำบานมัน เอาละเอาละ